สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mini World นะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า รู้สึกว่าเริ่มเบื่อเกม Minecraft แล้วนะครับ ทุกคน วันนี้เราก็มาเล่นเกม Mini World กัน โอเคงั้นเรามาเริ่ม งั้นเราเล่นเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ได้รู้ โอเค กดข้าม กดข้ามไปเลย งั้นเรา โอเค เรามาเก็บหินกัน เก็บหินให้ได้เยอะๆนะครับทุกคน แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิป พอดีว่าไม่ค่อยว่างนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ว่างแล้วก็มาทำคลิปได้แล้ว โอเค ต่อไปก็เก็บไม้ เก็บไม้เหรอ โอ้ มีสระน้ำด้วย เอ้ย ไม่ใช่ มันคือทะเล โอเค งั้นเรามาตัดไม้กันดีกว่านะครับทุกคน โอ้ย กระตุก เอ็นรอ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไม้ละครับ ขวานเพิ่ม นี่ ขวานหิน ขวานหินนี่ดู โอเค ตัดกันเลย ปึ๊บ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  วัตถุดิบ โอเค รู้ละ กดข้ามไปเลย นี่นก มีนกด้วย นกนางนวล อ๋อ นี่ไง นี่ ขอตีหน่อยละกัน เพราะว่านกตัวนี้มันขี้ขโมยนะครับทุกคน โอ้ยตัดไม่ถึง โอเค ตัดตรงนี้ก็ได้ อู้มีเชอร์รี่ด้วยนะครับทุกคน เชอร์รี่ ว้าว เชอร์รี่ โอ๊ย ออกไปเลย อย่ามาขวาง อย่ามาขวาง ออกไป ออกไปเลยนะ โอเค ต่อไปเราก็คราฟแผ่นไม้กันนะครับทุกคน โอเค คราฟไม้ ไม้3อัน เสร็จแล้วก็ให้วาง โอ เค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทุบอันนี้ออกก่อน มันรกนะครับทุกคน ทุบหญ้า ทุบหญ้า ปึ๊บ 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 โอเค ครบ10อันละ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ 10 โอเค เก็บให้ได้เยอะๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปเขาให้ทำ อาวุธนะครับ ทุกคน โอเค ขอทุบหญ้าสักแป๊บนึงนะครับ โอ้ มีทะเลด้วยนะครับทุกคน เฮ้ย ก้อนหิน นี่ครับ ครับอาวุธขึ้นมา โอเค ได้แล้วครับทุกคน อาวุธ เราจะไปสู้กับตัวอะไรดีทุกคน สู้กับหมูเหรอ สู้ กับตัวอะไรก็ได้ สู้กับตัวอะไรก็ได้เหรอ เดี๋ยวหาก่อนนะครับทุกคน อ๋อ เอาตัวนี้ดีกว่า นี่ นี่ เย้ โอเค ต่อไปเขาก็ให้เราครับ ไฟ เฮ้ย มีแร่ด้วย ขอเก็บไม้แป๊บนึง ผมขอตัดไม้อีกสักต้นหนึ่งนะครับทุกคน โอเคงั้นเอาต้นนี้เลย ต้นใกล้ๆตรงนี้เลย โอเค ตัดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ตัดไม้ ตัดไม้ ปึ๊บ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 ไม้นะครับ โอเค ถ่ายได้6 นาทีแล้ว ปึ๊บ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 อ้าว มันเป็นไรเนี่ย ทุบไม่ถึง ปึ๊บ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 จะพังไหมพัง ปึ๊บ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  โอ้ พังละ อะไรครับใหม่ก็ได้ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยทุกคน ไม้ ขอตัดตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ อาจจะเล่น ไม่ค่อย โอ้ยกระตุก ตุกแรงนักหนาเนี่ย โอเคไม่เป็นไร เล่นต่อ โอ้จะมืดแล้วเราต้องรีบเข้าบ้านก่อนนะครับทุกคน นี่บ้าน โอ้โห โคตรเละเลย ต่อไปก็คราฟไฟเหรอ มีปัญหา นี่ โอเค ปิดไฟ โอเครู้ละ เสร็จแล้วก็คราฟโต๊ะคราฟโอ้หินไม่พอ ต้องไปหาหินเพิ่มสินะ หิน อยู่ไหน โอ้อยู่นี่โอเคเจอแล้วนะครับทุกคนหิน นี่ ครบยัง โอเคเกิน8 อัน โอเคปะ ครบแล้วเราก็คราฟได้เลย นี่ได้แล้วนะครับตัวครับ นี่เป็นไง เก็ม ต่อไปก็ครับถุงนอนเหรอ ถุงนอน โอเค ถุงนอน แล้วเราก็ นอนเลย ต่อไปก็ย่างเนื้อเหรอ เนื้อ เดี๋ยว หาเนื้อแป๊บ เนื้อ ปึ๊บ ระหว่างรอก็ เก็บ ของแป๊บ โอเค เนื้อสุกแล้วรีบไปโอเค รู้แล้ว เดี๋ยวกำลังจะไป โอเค เรามาเก็บเนื้อย่างกันนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่น ขอดูของแป๊บ โอเค เก็บได้ละ แล้วก็กิน ต่อไปครับที่ขุดเหรอ งั้นเรามาครับที่ขุดกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคน นี่ ที่ขุด ไปแล้วก็ไปหาแร่กันนะครับทุกคน โอเค เราไปขุดกัน ทุบทุบทุบขอทุบหญ้าแป๊บนึงนะครับทุกคน ทุบหญ้าทุบหญ้า โอเคเก็บหินด้วยนะครับ ทุกคน โอ้ โอเค พบแร่พลังงาน เก็บไปหาทองแดง โอเค เราไปหาแร่ทองแดงกันนะครับทุกคน นะ โอเค เราไปหากันเลย เฮ้ย หมู หมูอะไรมั่ง หมูอุจจาระ โอเค ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก นี่เรามาเก็บ อันนี้กันอู้ทาน ไงตรงนี้มีก้อนหนึ่งผมจำได้นี่ไง เอ้ย เอ้ย ทำไมหมูมันเป็นสีเนี้ย เอ้ย แปลกจังเลย นี่ ขุด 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 โอ้ย ไป เราไปกันนะ เข้าบ้านกัน ครับ เตาหลอมเหรอ ได้เลย เตาหลอม เตาหลอมใช่ไหม นี่ เราได้มาแล้วนะครับ เตาหลอม แล้วก็เผากันเลย ใส่อันนี้ไปแล้วกัน ต่อไปเราก็แค่รอนะครับทุกคน ระหว่างรอก็หาอะไรทำก่อน หาอะไรทำแป๊บหนึ่ง โอ้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตัดต่อไปตอนที่เราเผาเสร็จกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เผาเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำที่ขุดทองแดงกันเลยดีกว่า นี่ได้แล้วนะครับทุกคน เย้ ขุด ปึ๊บปึ๊บ แป๊บนึงนะครับ โอเค ขอดูตัวละครแป๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ